กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมภณณัฏฐ์ ศรีอินทร์สุทธิ์ผู้แทนราษฎรของพี่น้องประชาชนจังหวัดนนทบุรีพรรคเพื่อไทย ผมขออภิปรายในมาตรา ยี่สิบห้า กระทรวงสาธารณสุข ปีที่แล้ว เราตั้งงบประมาณรายจ่ายไว้ สามจุดสาม ล้านล้านบาท ปีนี้ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท แต่ถ้าเรามองถึงปัญหา และวิกฤตของชาติถ้าเราไปตั้งตามสัดส่วนนี้ ถือว่าผู้บริหารขาดวิสัยทัศน์โดยสิ้นเชิงกระทรวงใดที่สำคัญที่จะสร้างความมั่นคงให้กับ ทางสาธารณสุขให้กับพี่น้องประชาชน เราก็น่าจะตั้งเพิ่มผมไม่ได้แปรตัด งบประมาณ แต่ก็โชคดีที่มีโอกาสได้อภิปรายเนื่องจากมีการแก้ไข ที่ไม่ได้แปรตัดเพราะว่างบประมาณที่ตั้งให้อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขนั้น มองดูแล้วว่า ไม่น่าจะดูแลพี่น้องประชาชน ได้อย่างดี ยังโชคดีที่มี ภาคเอกชนมาร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งศูนย์ Community Isolation หรือว่าศูนย์พักคอย ไม่ว่าจะเป็นเตียงสนามพัดลมอุปกรณ์เครื่องช่วยต่างๆภาคเอกชนเข้ามาบูรณาการจนทำให้การบริหารจัดการนั้นเริ่มดีขึ้น กระทรวงสาธารณสุขนั้นมี หน่วยงานที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลทั้งสิ้น สิบหก หน่วยงาน มีสำนัก ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนั้นเป็นพี่ใหญ่มีงบประมาณมากที่สุดแต่ในส่วนอีก สิบห้า หน่วยงานด้วยกันนั้น ผมจะฉายภาพให้ได้เห็นผ่านท่านประธานไปถึง ผู้บริหารกระทรวง นะครับในส่วนของลำดับที่สิบสำนักงาน คณะกรรมการอาหารและยานั้น มีการปรับเพิ่มจากเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดล้านเป็นเก้าร้อยกับเก้าล้าน และสำนักสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข ปรับเพิ่ม จาก สามสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านเป็น สามสิบหก ล้าน แต่ที่เหลือทุกๆหน่วยงานปรับลดทั้งหมด ผมจะฝากท่านประธานไปถึง ผู้บริหารกระทรวง ตอนนี้ถ้าเราไม่มี กรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนทางเลือก ผมว่า หายนะจะเกิดขึ้นมากกว่านี้แน่นอน กรมนี้ ถูกตัดนะครับไม่ได้ถูกเพิ่มจาก สามร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านเหลือ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด ล้าน ทางผู้บริหารสูงสุด นะครับสั่งการโดยตรงมายัง เสนาบดีผู้คุมกระทรวง ในเรื่องของสถาบัน ทางเลือกนะครับหรือว่าการแพทย์แผนไทย ในเรื่องของการค้นคว้าวิจัย จากนี้ไปยังอีกยาวนานนักกว่าเราจะก้าวผ่านไวรัสโควิด สิบเก้า ถ้าเราไม่ได้สมุนไพรฟ้าทลายโจร ผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามหรือแม้แต่ศูนย์ ซี ไอ ก็ระยะโรคก็จะเพิ่มขึ้น จากเขียวกลายเป็นเหลืองกลายเป็นแดง และในที่สุดถ้ามีโรคประจำตัว ก็อาจจะต้อง มีความสูญเสียเกิดขึ้น แต่ว่าสมุนไพรไทยฟ้าทลายโจรเขาบอกว่าเป็นพระเอกบ้านนอก ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไปแล้วนับหมื่น นับแสน เห็นได้จาก ในเรือนจำ ได้รับการรักษาโดยแพทย์แผนไทย เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีการหาย ก็อยากจะฝากตรงนี้สะท้อนไปถึง ผู้บริหารกระทรวงได้ให้ความสำคัญในเรื่องของ สถาบันแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ในเรื่องของวัคซีนก็เช่นเดียวกันนะครับที่ผ่านมาอาจจะมีการด้อยค่าวัคซีนซิโนแวค แต่ผมจะบอกท่านประธาน ถึงพวกเราพี่น้องทุกคน ว่าการผลิตวัคซีนนั้น บริษัทผู้ผลิตก็จะคิดค้น ตามโจทย์ที่ต้องการจะเอาวัคซีนไปป้องกันอะไร ซิโนแวคก็เช่นเดียวกันเขาผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะระงับยับยั้งไวรัสอู่ฮั่น ซึ่งประเทศจีนนั้นเขาซีลประเทศซะอย่างดีก็สามารถเอาอยู่ นะครับแต่ประเทศไทย ทางเข้าของโลกมันมีหลายทาง วัคซีนซิโนแวค ไม่ได้ด้อยค่า แต่ที่ด้อยค่าก็คือคนที่จัดหา เอามาให้พี่น้องไทย ไม่มีวิสัยทัศน์ทั้งๆที่ต่างประเทศหลายประเทศ มีไวรัสตัวใหม่มากมายเริ่มต้นจากอู่ฮั่นเดลต้าอัลฟาเยอะแยะ แต่วัคซีนแต่ชนิดเนี่ยแต่ละชนิด ก็จะป้องกันในเรื่องนั้น ซิโนแวคก็มีหน้าที่ที่จะป้องกัน อู่ฮั่นของเขาแต่ว่าวัคซีนตัวที่ดี ที่จะ ป้องกันไวรัสหลายๆตัว ของเรากลับช้าเกินไป ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจาก ผู้ขายหรือผู้ซื้อ แต่ถ้าบอกว่าเกิดจากผู้ขายก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะรายรอบประเทศที่อยู่รอบๆบ้านเราเขาสามารถจัดซื้อได้ แต่ประเทศเราซื้อไม่ได้ มีหน่วยงานที่กำกับดูแล จะต้องไป เอ็ม โอ ยู หลายๆฝ่ายหลายๆส่วนถึงจะซื้อได้ ตรงนี้มันน่าจะเกิดมาจากผู้ซื้อมากกว่า นั่นหมายถึงว่า ผู้ที่กำกับดูแลนโยบาย ในบ้านเราเมืองเรานั่นแหละครับ คนไทยเรา อาจจะโชคร้ายนะครับแต่ว่าที่ได้ คณะผู้บริหารที่ ขาดวิสัยทัศน์ในการที่จะมองไปข้างหน้า ว่า จะรับมือกับไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างไร ตอนนี้เหมือนที่ พี่น้องสสรอภิปรายไปเมื่อสักครู่ ว่าบนกระดานนะครับคือท่านสสสุกุโนมัทาขออภัยที่ต้องเอ่ยนาม สีเขียวมากกว่าสีแดงส่วนหนึ่งก็เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรา ที่เป็นคนไทยได้ยิ้มได้ว่ามีผู้ที่หายป่วยมากกว่าผู้ป่วย นั่นหมายถึงอะไรครับนั่นหมายถึงว่าเราจะมีพื้นที่ มีเตียงที่ว่างพอที่จะดูแล พี่น้องที่เจ็บป่วยที่ระยะโรคมันรุนแรงขึ้นจากเขียวเป็นเหลืองจากเหลืองเป็นแดงพอที่จะมี ที่ได้ รักษา ก็ฝากถึงท่านประธานในที่ผมได้อภิปรายไปก็ขอให้ท่านผู้บริหารสูงสุดตลอดจน ท่านเจ้ากระทรวงได้พินิจพิจารณาในการแก้ปัญหา กระทรวงสาธารณสุขนั้นถูกสถาปนาเป็นกระทรวงสาธารณสุขเมื่อ สองสี่แปดห้า จากกรมสาธารณสุข ปัจจุบันเจ้ากระทรวงหน้าที่จะทำงานให้เต็มที่อย่าให้มีอะไรมาครอบงำเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องประชาชนกราบขอบคุณครับท่านประธาน